ไปไหนเอ่ย โอเค เฮ้ย เฮ้ย เลี้ยวไปไหน เงินค่าอยู่ไหน เงินค่า โอ้ย มันลงใส่หัว ไม่มีปืน เงินค่าอยู่ไหน
Enemy down. Engaging the enemies.
เอเคแดงสองกระบอกไปเลย อู้หู ไปเลยไปเลย เอาเงินค่ามาเดี๋ยวนี้ เงินค่าอยู่ไหน เงินไม่พอ เงินไม่พอ เอาเงินค่ามาเดี๋ยวนี้ เงินหมด เงินหมดแล้ว เฮ้ย ขาดอีกพันเดียว มีตังค์ไหมเราอะ
The safe zone is collapsing.
เฮ้ยพอเว้ย
Skill chip ready for upgrade.
ไปละบ๊ายบาย อืม ไปนิวเคลียร์ละ
Airdrop has been delivered.
เราไม่รีบ เราไม่รีบ เราจะฟาร์มตังก่อน
Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming.
Airdrop airdrop อะไรอะ airdrop เขียว เราต้องไปซื้อเข็มฉีดยา
Incoming. Airdrop has been delivered.
แป๊บหนึ่งพอดีมันโหลดอยู่ โอเค เอามา ไป เอาปางขับเหรอ <laughs> นึกว่าดีม ถ้าไปแถวฟาร์มก็ได้
The airdrop is coming.
airdrop มาพอดีว่ะ ไหนเอ่ย โอ้ย มาทางมันเลยอ่ะ
Airdrop has been delivered.
ขอแวะซื้อเข็มแป๊บ โอ้ย ใครมันยิง โอเค กล่องน่าจะลงแถวนี้แล้วเนาะ
Airdrop has been delivered.
โอเค ลงฟาร์ม มันยิงอะไรกันอยู่วะตึ๊ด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 
Engaging the enemies! Changing mag. Cover me! Enemy down. Reloading.
ตังเพียบ โอ้
Changing mag.
ตังเพียบ
Cover me!
ตังเพียบอะจะเก็บอะไรไม่รู้ผมเก็บตังค์ไว้ซื้อชีวิตก่อนค่ะ
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
มันยิงใครวะ ยิงก็ไม่โดน
Changing mag. Changing mag. Cover me.
โอ้ไม่มีกระสุนอีกแล้วชีวิต ใครมีกระสุนฟ้าขอบริจาคหน่อยครับ
The airdrop is coming.
Airdrop has been delivered.
ขอรับบริจาคกระสุนฟ้าครับ ดีมเอาตังค์เปล่า
The safe zone is collapsing.
เนี่ยไม่เป็นไร มีอยู่เจ็ดสิบนัดเองทั้งเนื้อทั้งตัว พอบทจะเล่นก็หายากยากนะ เวลาไม่เล่นเก็บทีสี่ร้อยสี่ร้อยงงมาก มีให้เก็บไหมข้างหน้าเนี่ย ยิงกันอยู่เนี่ย ไม่มีให้เก็บด้วย
The airdrop is coming.
สองตัว สามตัว มีให้เก็บเปล่า
Engaging the enemies.
โอ๊ย
Airdrop has been delivered.
เป็นไรทำไมยิงอะไรไม่โดนเลยวะเดี๋ยวนี้ อืม ใครอยากได้ตังค์มั่ง รวยจัดอะ
Airdrop has been delivered.
รวยเกินอะ สองหมื่นอะ มาไงอะ สลิงเหรอ รถถัง โอเค เห็นละ
The airdrop is coming.
กิวม่วงเธอยังไม่ซื้อเลยดิม
Airdrop has been delivered.
เอาที่พี่อีกอะ เนี่ย ทิ้งให้หมดเลยสามหมื่น เอาไหม โอเค ไม่เอาเก็บนะ ซื้อตายเกิดยังอะ ไป เราตามกันไป ไปบึ้ม จะไปบึ้มมันกัน เก็บ ขับรถถังไปเก็บไอ้นี่ด้วยนะ กล่อง ไหนว่ามองไม่เห็น นี่มันตาดีจังวะ
Engaging the enemies. Changing mag.
ข้างหลังใครยิง เปิดละ วางป้อมไว้ละ มันเล่นโดนดิม บึ้มรถถังมาก่อนอย่างแรก โอ้โห วิ่งกัน
The safe
เป็นมดเลยพวกมึง
The airdrop is coming.
เข้าโกดังไปละ ออก ออกข้างโกดัง เออ
Airdrop has been delivered.
มาหาเพื่อนนี่ ตอนนั้นมันอยู่ตัวเดียวแมโนวติดไฟ
อืม
อ้าว ขาลงมาขาลงมา ได้ปะ
ลงมาลงมาพี่ค้ำอยู่ โอ้ย ยิงไม่ตาย เป็นห่าอะไรวะ มันเห็นกูไหม
Ah! Ah!
โอ้
Ah!
ทำไมพี่ยิงไม่โดน
ไอ้ห่าแมโนวอลมันติดไฟมันยิงมึงอยู่แหละ
ยำแอบก่อน ยำแอบก่อน เดี๋ยวไม่ได้เกิด ตายหมด เดี๋ยวไม่ได้เกิด
รีบบวกกัน
เมื่อกี้อะพี่ยิงไม่โดนได้ไงวะ ปัญญาอ่อนที่หาย อยู่หลังมันแท้
พยายามแอบ โอเคพี่แจนได้ลงเลย
ๆ ปัญญาอ่อนสุด โมโหอ่ะ เป้า ยังเก็บศพอยู่เลย เก็บอิ่มแล้วมั้งตอนนี้ เซ็งว่ะแม่งเลย
พยายามถอยมาหาเพื่อนฟังลงกันในอีกที่หนึ่ง
Engaging the enemies. Reloading.
พี่ต้องปรับ อะไรใหม่แล้วแหละ
Enemy down.
มีปัญหาเรื่องยิงนะเนี่ยยิงไม่โดนเลย
Cover me. Reloading.
มาดิ มาขโมยของหน่อย
Down to the last five teams.
โอ้ย ของอยู่นู่นหมดเลย
Airdrop has been delivered.
อยู่บนเขาเหรอ ไม่ใช่ ใช่หรือเปล่า เสียงคอบนเขาเนี่ย ไม่ใช่ อ้อมไปได้ไหม
รถถัง
Only two teams left. Getting close to victory.
The airdrop is coming.
สี่สี่ฟูลทีมละ
Airdrop incoming.
สี่สี่แบบ อืม มันอยู่หน้าพี่ว่ะ อยู่หน้าพี่
Airdrop has been delivered.
แมนโอวอติดไฟนี่น่ารำคาญสุดละ
โอ้โหแต่เมื่อกี้พี่แม่งไม่น่าตายเลยโหทุเรศอะ ทุเรศแบบทุเรศอะ ขับรถถังมาแล้ว
Be careful, a poltergeist is active.
แม่งเล่นหายตัวด้วย
The safe zone is collapsing.
มาแล้วมาแล้วน้องเล่นหายตัวด้วยตัวหนึ่ง อยู่ข้างหลังด้วยตัวหนึ่ง อ้อมหลังไปตัวหนึ่งอ้อมไปหายำอ่ะตัวหนึ่ง ฮะ ไม่มีหรอแล้วทำไมกระสุนขึ้น
ไม่เห็นแล้วก็ตัวเห็นแต่รถถัง
ในรถถังมันนั่งได้สามตัวปะ
ป้อมยิงอยู่นี่ใช่ป่ะรถถังโดนมาระวัง
โอ้โหปืนกระสุน โอ้เชี่ยเอ้ย
ไม่อยากยิงเยอะเลยจริง
ไม่มีกระสุน
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง เหลืออีกสาม save save นะ save
รู้เว้ยปาไป
โอ้ยอยู่หน้ามึงนี่เจ็บแล้ว เติมเลือดอยู่ ตอนเติมเลือดลุกแล้วพี่ สวย
Be careful, a poltergeist is active. Skill chip ready for upgrade.
ไปละ
นี่ค่ะ โอ้ยอื้อหือ ไปเลยพี่
ไม่เห็นละ
สวยสวยสวย
Changing mag.
ไปเลยไปเลย
Changing mag. Cover me.
เฮ้ย
เย้
แล้วพี่ยื้อนานกว่านี้มันจะลุกขึ้นมาได้
อืม เดือดเดือด